ก็ขอบคุณทางบริษัทนะครับที่ได้มามอบเครื่องให้ทางโรงพยาบาลจุฬาถึง สามสิบ เครื่องนะครับ ก็ปกติแล้ว HEPA Filter เนี่ยเราใช้กันในห้องผ่าตัดมาตรฐานนะครับ เพื่อความสะอาดในห้องผ่าตัด ก็จำเป็นจะต้องมีการใช้อากาศที่บริสุทธิ์นะครับ ก็ขอบคุณทางบริษัทที่ได้มามอบให้เรานะครับ